มาลูกมาแม่จ๋าเช็ด หนูตาแฉะลูก จ๋าแม่จ๋าเช็ด ให้ก่อน แม่จ๋าเช็ด ให้หนูก่อนลูกหนูตาแฉะ ค่ะเช็ดปากด้วยเช็ดปากด้วยเช็ดปากด้วยนะคะ นะคะ ไหนมีตัวไหนอีก อยู่ไหนคะ นินทำไมนินลมอย่างนี้ล่ะลูก ทำไมนินลมอย่างนี้ล่ะลูก นินจ๋า ไม่เช็ด ไม่เช็ดให้ใช่ไหม ไปหามังกรเหรอลูกมังกรไปไหนมาเลย มังกรครับ มังกรลูก บุญไม่ตั้งชื่อหนูว่าบุญนะลูกนะ รู้ไหมคะ เพราะว่าเขาจะวางยาหนูแล้วแม่เอามา ถ้าหนูไม่มีบุญหนูก็คงตายไปละ บุญ มังกรไปเล่นได้แล้วลูก จะเดือนหนึ่งแล้ว รักค่ะ รักค่ะ